อยู่ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ เป็นบูธที่ได้รับความนิยมคึกคักมากนะครับสำหรับ Motor Expo ครั้งนี้ครับ และเขามีตัวเด่นๆนะครับ ตัวแบบเรือธงเร้าใจเลยนะครับ ที่ต้องมาดูให้ได้นะครับ มี 3 คันเลย ยกตัวอย่างมา
ครับผม
3 คัน แต่บูธเนี่ยรถเพียบเลยนะครับผม
ครับ
3 คันมีอะไรบ้างครับพี่ชัย
มี GLA 200 Night Edition ครับ
ครับ
แล้วก็เป็น G 450D
ครับผม
ไอตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยที่ราคาสูงสุด
ครับผมและพลาดไม่ได้ครับ ด้านหลังของเราครับCLA นะครับผมสีแดงสดใสคันนี้ครับรถไฟฟ้า 100% นะครับ ที่มาในงานนี้แบบแล้วก็เปิดรับจองด้วย
แต่แง้มๆให้ทราบว่าต่ำกว่า2.5
แง้ม
ล้านแน่นอน
แต่ว่า2,500,000ใครนะครับ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวมาดูตัวจริง แต่ก่อนที่อยากจะให้มาดูตัวจริงครับ มาดูสเปคกับเราก่อน
เราเริ่มจาก CLA ก่อนดีกว่าครับพี่โอ
โอเคครับ CLA นะครับผมก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ 100% นะ เปิด World Premium และถือเป็นรถรุ่นแรกที่พัฒนาขึ้นโดยแพลตฟอร์ม MMA นะครับ Mercedes-Benz Modular Architecture นะที่เน้นยืดหยุ่นประสิทธิภาพการผลิตสามารถประยุกต์ใช้กับรถยนต์ทุกระบบขับเคลื่อนทั้งรถยนต์ไฟฟ้า 100% และรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดและรถยนต์สันดาปภายในครับผม The New CLA ครับเป็นรถยนต์ที่สร้างแบบ Electric First มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า PSM นะครับและระบบส่งกำลังแบบ 2 จังหวะให้กำลังสูงสุด 272 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร ติดตั้งแบตเตอรี่ 800 โวลต์นะครับ ขนาด 85 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ที่ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุดถึง 792 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP ครับ ภายในของ CLA นะครับ ได้แรงบันดาลใจจากสวนหินญี่ปุ่นหรือ Zen Garden นะครับ New CLA เป็นรถยนต์คันแรกของ Mercedes-Benz ที่ติดตั้งพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้า มีความจุสูงถึง 101 ลิตรครับผม The New CLA นะครับ เป็นยนตกรรมที่ล้ำสมัยของ Benz นะครับ MBOS นะครับ ที่เป็นศักยภาพเทียบชั้นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์โดยทำงานประสานกับหน้าจอ MBUX Super Screen ที่เชื่อมต่อถึง 3 หน้าจอประกอบไปด้วย หน้าจอผู้ขับนะครับ 10.25 นิ้วครับ จอกลาง 14 นิ้ว จอฝั่งผู้โดยสาร 14 นิ้วมาพร้อมกับการแสดงผลแบบเรียลไทม์ 3D Unity Engine นะฮะ และประสานการทำงานของเทคโนโลยี AI นะครับ MBUX Virtual Assistant ที่สามารถสื่อสารโต้ตอบได้อย่างธรรมชาติ โดยการร่วมมือกับ Google และ Microsoft ครับทำให้สามารถรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันระดับโลกมากมายครับ เช่น ChatGPT Gemini Google Map Microsoft Teams WebEx Zoom และอื่นๆอีกมากมายนะครับ
เป็น G450D Edition Stronger than the 1980S ผลิตออกมาจำนวนทั้งหมด 460 คัน ทั่วโลกนะ แล้วก็เข้ามาในบ้านเราเนี่ยจำหน่ายแค่ 3 คันเท่านั้นผลิตคันนี้ออกมาเพื่อรำลึกถึงประวัติความเป็นมาของออฟโรด
อ๋อ
ในยุค 1980 เหมือนเป็นตัวฉลองสำหรับแชมป์ของแรลลี่ดักก้าตัวนี้ก็คือเป็นตัวพิเศษ
เบนซ์เคยไปลุยด้วยแรลลี่ดาก้าสมัยก่อน
ใช่แล้วเป็นใช่แล้วได้เป็นแชมป์ในระยะทางหมื่นกว่ากิโลเมตร
โอ้โห
อันนี้แหละที่เขาทำออกมาแล้วก็ ตัวเนี้ยมีออกมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สี
ครับ
ก็จะเป็นสีเบจด้านหลังนี้ครับแล้วมีสีเขียวแล้วก็สีขาว
อ่าฮะ ครับผม
ครับผม
คือตัวนี้คือตัวที่แพงสุดของบูธครับราคากับ
นะครับ
detail เครื่องยนต์ซะหน่อย
เอาราคาก่อนเลย
อ่า
ราคาอยู่ที่ 14,180,000 บาทสำหรับรถ G450D คันนี้
ครับ
ก็คือ D นี่ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นดีเซล
อ่า
ครับผมพิกัดความจุอยู่ที่ 3,000 ซีซีครับ แล้วก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 376 แรงม้า มากับแรงบิดที่ 750 นิวตันเมตร0ถึง100 ใช้เวลา 5.8 วินาที
เจอแพงสุดแล้ว เดี๋ยวไปดูถูกสุดฮะรถอะไรอ่ะมาอยู่ที่คันที่ถูกที่สุดของบูธเบนซ์ฮะ
ไปครับ GLA 200 Night Edition ครับผม สเปคคันนี้เนี่ยก็จะเป็นยนต์ความจุอยู่ที่ 1,300 cc Turbocharger
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ให้กำลังแรงม้าที่ 163 แรงม้ากับแรงบิดที่ 250 นิวตันเมตร0ถึง100 ใช้เวลา 8.7 นาทีนะครับ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด แต่งตัวนี้จะเป็น AMG Line ครับ แล้วก็เป็นตัว Night Package ล้อแม็กจะเป็นขอบ 20 AMG
เป็น AMG ขอบ 20นะครับ แล้วก็มีภายใน
ครับผม ครับผม
ภายในอลูมิเนียม trim สีเทา
ครับผมเป็นโทนสีเทาครับ
อ่า
แล้วก็จะมีเดินด้ายสีเทา แล้วก็เข็มขัดคู่หน้าก็จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกัน
ครับ ครับผมอ่าฮะ
พวงมาลัยก็จะมีพวก multifunction แล้วก็มาทางที่แดชบอร์ดการควบคุมการขับขี่ครับ ก็สามารถลิงก์กับ
ครับ
Infotainment ในคอนโซลตัวกลางที่มีขนาด 10.25 นิ้ว
อ่าฮะ
แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มี Wireless Charger ด้วยแบบไร้สาย
อ๋อ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
ครับ ใช
อ่ะ
่
เราดึงตัวอย่างคุณผู้หญิงครับ ขอเชิญมาฮะ
อ๋อค่ะ
ดูแล้วเป็นไงบ้างครับยืนตรงกลางแล้วพี่ คันนี้เป็นไงบ้างพี่
อ๋อสวยค่ะรู้สึกจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงนะอาจจะเป็นเปลี่ยนโมเดลเดิม
ครับผมครับผม
แต่ว่าเปลี่ยนรูปโฉมนิดหน่อยมีเรื่องของ accessory part อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ให้มันดู modern ทันสมัยขึ้นเหมาะกับวัย teen เมื่อมันเป็น
ไว้ทีนอย่างเรา
ใช่ถูกต้องก็เป็นรถที่เป็นรถ
อ่าฮะ
เล็กเล็กสุด
ใช่คันนี้ถูกสุดด้วย
อ่า
ในบูธนี้แล้ว
2
ใช่
ค่ะ
ล้านก็ได้ขับเบนซ์เลย
ใช่
เออค่ะ
อ่า
2 ล้านต้นๆ
2 ล้านต้น
อ่า
อย่างนี้ต้องลองต้องลองต้องไปลอง
ๆ
ครับ
แต่สำหรับผู้หญิงที่มุมมองว่าไงพี่คันใหญ่ไปไหมหรือว่า
<laughs> อ้อมก็เหมาะกับการขับในเมือง
อืมใช่
ค่ะ
อ่า
ใช่ครับผมและคันนี้ครับราคาเท่าไหร่ครับพี่ชาย
ค่ะ
2,580,000 บาทครับ
2,580,000 บาทโอเคครับ แล้วก็นี่ก็คือ 3 คันไฮไลท์ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับผม แต่ว่ามีอีกหลากหลายคันนะครับ รอทุกท่านมาเยี่ยมชมกันอยู่นะครับผม
ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีครับฮ1ถึง3ครับ
ครับผมเดินมาที่บูธ Mercedes-Benz ได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ แล้วก็มีทีม PR ทีมเซลล์คอยดูแลทุกท่านอยู่นะครับ
ครับ
รับรองเลยครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ